ชายคนนั้นถูกตีสลบลงไปกับพื้น พวกเขาต้องการจะขโมยเงิน แต่ไม่คาดคิดว่าถึงแม้ค้นสัมภาระของชายคนนั้นทุกชิ้นแล้ว ยังไม่พบสิ่งของมีค่าใดๆ สามคนร้ายไม่ยอมแพ้ เพื่อระบายอารมณ์ พวกเขาตีที่ศีรษะของชายคนนั้นอีกครั้งอย่างแรง แต่ไม่คาดคิดว่าการกระทำครั้งนี้ จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของชายคนนั้นอย่างสิ้นเชิง เมื่อเขาตื่นขึ้นมาก็จำอะไรไม่ได้แล้ว ยามที่สถานีสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติ แต่เมื่อเข้าไปในห้องน้ำก็พบว่าชายคนนั้นนอนอยู่บนพื้น ดังนั้นยามจึงรีบดึงโทรศัพท์มือถือรุ่นเก่าออกมา มีคนเสียชีวิตในห้องน้ำ และด้วยเหตุนี้ชายคนนั้นจึงถูกส่งไปที่โรงพยาบาล แม้ว่าแพทย์จะพยายามช่วยชีวิตอย่างเต็มที่ ในเวลาไม่นานหัวใจของเขาก็หยุดเต้น แพทย์จำเป็นต้องประกาศข่าวการเสียชีวิต อย่างไรก็ตามเมื่อคนทั้งหมดจากไป ชายคนนั้นกลับมีชีวิตขึ้นมาอย่างอัศจรรย์ แม้กระทั่งจัดกระดูกจมูกด้วยมือเปล่า
两归了我。
จากนั้นก็แอบออกไปจากที่นี่ ชายคนนี้ชื่อคาติ วันถัดมาเขาปรากฏตัวที่ชายทะเล คนเร่ร่อนคนหนึ่งคิดว่าคาติตายไปแล้ว ก็เลยถอดรองเท้าบูทหนังของเขา แล้วสลับกับรองเท้าผ้าใบของตัวเอง โชคดีที่เด็กชายสองคนที่ผ่านไปมาเจอเขาในไม่ช้า พวกเขารีบเรียกให้พ่อมิสเตอร์มิลเลอร์ช่วยชีวิตคาติและพากลับบ้าน เมื่อเห็นว่าผู้ชายคนนี้บาดเจ็บหนัก แม่ของเด็กชายทำโจ๊กหม้อหนึ่ง และค่อยๆป้อนเข้าปากเขาอย่างตั้งใจ เด็กชายที่อยู่ข้างๆกลืนน้ำลายด้วยความหิว เพราะพวกเขาใช้ชีวิตอย่างยากจนอยู่แล้ว ครอบครัวสี่คน อาศัยอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์เก่าๆ ยากลำบาก และแหล่งรายได้เพียงหนึ่งเดียว คือพ่อที่เฝ้ายามที่โรงงาน แม้จะเป็นเช่นนี้ก็ตาม พวกเขาก็ยังอยากรอให้คาติหายดีแล้วค่อยปล่อยเขาไป และในความดูแลของครอบครัวนี้ ในที่สุดบาดแผลของคาติก็หายดีเกือบหมดแล้ว และเขาพูดคำแรกเมื่อมาถึงที่นี่ ขอบคุณพวกคุณ แต่ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ เขากลับจำอะไรไม่ได้เลย แม้กระทั่งชื่อตัวเองก็จำไม่ได้เลย วันถัดมาเมื่อเห็นพ่อกลับบ้านจากการทำงาน เด็กๆรีบวางเกมที่เล่นอยู่ลง ร่วมกันยกน้ำร้อน เพื่อให้พ่อที่ทำงานเหนื่อยมาทั้งคืนได้อาบน้ำ หลังจากเสร็จสิ้นเขากลับแต่งตัวด้วยสูทเต็มยศ ซึ่งไม่เข้ากันเลยกับสภาพแวดล้อมที่ยากจนนี้ จากนั้นเขาก็พิงอยู่หน้าตู้คอนเทนเนอร์ ซึ่งไม่ได้เตรียมจะไล่คาติออกไป แต่บอกว่าจะพาเขาออกไปข้างนอกเพื่อกินอาหารดีๆ แต่ที่คิดว่านอกนั้น กลับเป็นแค่อาหารฟรีในวันศุกร์ของโรงอาหารสงเคราะห์ และยังมีคณะนักร้องที่ร้องฟรีอีกด้วย ไม่คิดเลยว่าตอนที่กำลังรับประทานอาหาร พนักงานหญิงคนหนึ่งกลับถูกเสน่ห์ของชายคนนั้นดึงดูดใจเข้าอย่างจัง คาติก็เช่นกัน
一样。
หลังจากทานข้าวเสร็จทั้งสองก็เดินเข้าไปในบาร์แห่งหนึ่ง วันนี้มิสเตอร์มิลเลอร์ได้รับเงินเดือน เตรียมจะดื่มเครื่องดื่มกับคาติสักสองแก้ว อาจจะเป็นไปได้ว่าแอลกอฮอล์จะช่วยให้เขาฟื้นความจำ แต่ถึงอย่างนั้นก็ดื่มเบียร์ไปทั้งสิ้นแปดแก้ว เงินเดือนที่ได้มาก็น้อยอยู่แล้วเกือบหมดลง คาติยังคงจำอะไรไม่ได้เลย แต่โชคดีที่ระหว่างการพูดคุยก็พบเบาะแสเล็กน้อย เขาพบว่าฝ่ามือของคาติหยาบกร้าน ชัดเจนว่างานที่ทำก่อนหน้านี้ก็เป็นงานใช้แรง เพื่อให้คาติฟื้นความจำได้เร็วขึ้น ดังนั้นระหว่างทางกลับบ้าน มิสเตอร์มิลเลอร์เกิดความคิดแปลกๆขึ้นมา นี่เป็นความคิดที่ดี ฉันเคยดูหนังเรื่องหนึ่ง หนุ่มคนนั้นก็ฟื้นความจำแบบนี้ จริงหรือ ใช่ แต่คาติไม่ได้สนใจในเรื่องราวที่ผ่านมา แต่กลับอยากจะอยู่ที่นี่อย่างสงบสุข ดังนั้นเขาจึงเช่าตู้คอนเทนเนอร์ริมทะเล แต่ค่าเช่ารายสัปดาห์ถึงหนึ่งร้อย บาท นายอำเภอบอกว่าถ้าไม่จ่ายค่าเช่าตรงเวลา เขาจะปล่อยหมาป่ามากินเขา ชายที่ไม่มีอดีตคนนี้ ในที่สุดเขาก็มีที่พักของตัวเอง เมื่อเชื่อมต่อไฟฟ้า ทำความสะอาด ยังเก็บเตียงตู้เย็นและเครื่องเล่นเพลงจากข้างนอกมา แม้กระทั่งปลูกผักเอง ด้วยวิธีนี้ บ้านเรียบง่ายก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง เมื่อถึงวันศุกร์คาติยังคงไปที่โรงอาหารสงเคราะห์ฟรีนั้น เขาบ่นว่าซุปค่อนข้างเค็มและอาหารไม่มีเนื้อด้วย และถามชื่อผู้หญิงคนนั้นออกไป แต่ผู้หญิงกลับไม่ตอบคำถามนี้ แต่กลับให้บัตรชื่อกับเขา บอกว่านั่นคือที่อยู่ของโรงอาหารสงเคราะห์ที่ทำงาน ไปที่นี่คุณจะได้เสื้อผ้าใหม่สองสามชิ้น คนจะไม่สนใจคุณในสภาพนี้ ใช่ฉันกำลังกังวลเรื่องนี้อยู่เลย เรียนรู้การใช้ชีวิตใหม่เถอะ จากวินาทีนี้ คาตีเริ่มใส่ใจเรื่องภาพลักษณ์ เขาถอดเสื้อเชิ้ตแล้วไปหามิสเตอร์มิลเลอร์ อยากจะซักเสื้อผ้าที่เปรี้ยวและเหม็นนี้ แต่ชีวิตของเขายากจนมาก แล้วจะมีเงินซื้อเครื่องซักผ้าได้อย่างไร แต่โชคดีมิสเตอร์มิลเลอร์แนะนำเขาให้รู้จักกับเพื่อนบ้าน นั่นคือคนรวย
Mies.
คาติจำคำพูดของผู้หญิงคนนั้นไว้ในใจ เรียนรู้การใช้ชีวิตเขาต้องไปหางานที่สำนักงานจัดหางานที่ ห้าสิบแปด ก่อน เห็นคาติเปิดถังขยะออก ไม่คิดว่าจะมีคนอยู่ข้างใน ชีวิตของชายคนนั้นยากจนมากขึ้น แต่เขาเป็นคนที่รู้ทุกอย่างในที่นี้ คาติสามารถหางานทำที่ศูนย์บริการการจ้างงานได้สำเร็จ เขาคิดว่าชีวิตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในที่สุด แต่ต้องการทำงานต้องกรอกข้อมูลประจำตัวก่อน แต่คาติจำไม่ได้เลยว่าตัวเองชื่ออะไร พนักงานธนาคารคิดว่าเขามาสร้างความวุ่นวาย ดังนั้นก็เลยเรียกหัวหน้าหน่วยงานมา คุณกำลังเล่นตลกกับเราอยู่หรือ โรงเรียนการแสดงอยู่ฝั่งตรงข้าม คุณควรไปที่นั่นอย่ามาที่นี่อีก
Älkää tulko toiste tuhlaamaan aikaamme.
คาติก็เลยถูกไล่ออกไปแบบนี้ จากนั้นเขาก็มาถึงร้านอาหารแห่งหนึ่ง ขอแก้วน้ำร้อนฟรีจากเจ้าของร้าน หยิบกล่องเล็กๆออกจากกระเป๋า ในกล่องนั้นมีใบชาที่ถูกชงมานับครั้งไม่ถ้วน เบกก็น่าสงสาร เห็นคาติแล้วก็สงสารจริงๆ เจ้าของร้านและพ่อครัวมองหน้ากัน จึงทำอาหารจานด่วนให้เขา แต่บอกว่าเป็นอาหารเช้าที่เหลือ ถามอย่างเอาใจว่าอยากได้ใช่ไหม ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็มีคนดี ด้วยบัตรที่หญิงสาวให้ คาติหาตำแหน่งของโรงอาหารสงเคราะห์เจอ ที่นี่มีเสื้อผ้าที่คนอื่นบริจาคมากมาย หญิงคนนั้นเลือกให้เขา ตอนนี้คาติไม่เพียงแต่เปลี่ยนลุค แต่ยังได้รู้ชื่อของคนที่เขาชอบ บอกชื่อคุณให้ฉันทราบได้ไหม เคยถามแล้ว ตอนนี้ฉันไม่กล้าคุยกับคนแปลกหน้า
Keskustella vieraiden kanssa.
ฉันชื่อเอลมา ผ่านการสื่อสารแบบง่ายๆ เอลมาก็ได้รู้สถานการณ์ของคาติ เธอหวังว่าผู้นำจะช่วยเขาได้บ้าง และเป็นเช่นนี้ คาติได้เป็นคนงานขนย้ายของชำ แต่พอเสร็จงานกลับบ้าน ตอนเย็นนายอำเภอมากับหมาป่า คาติบอกว่าต้องรออีกสองสามวันถึงจะมีเงินจ่ายค่าเช่า แต่นายอำเภอไม่สนใจ กัดเขา แม้ว่าหมาจะไม่ตอบสนองรุนแรงนัก แต่นายอำเภอกลับจะให้คาติเก็บของและย้ายออกไป เมื่อเห็นคาติไม่ทำอะไรเลย นายอำเภอดึงเขาขึ้นแล้วดันไปที่กำแพง ขู่คาติว่าเขาจะไปข้างนอกหนึ่งสัปดาห์ และหมาตัวนี้จะเฝ้าที่นี่ ฉันจะดูแลมันอย่างดี ไม่ต้องห่วงมันจะหาอาหารเอง มันกินเนื้อดิบ มันมีชื่อไหม ฮันนิบาล จริงๆแล้วนี่โชคดีสำหรับคาติ อย่างน้อยก็มีเพื่อนอยู่ด้วย เพราะองค์กรการกุศลไม่เหมือนกับองค์กรเอกชนทั่วไป ไม่มีความสามารถในการจ่ายเงินเดือนเท่ากัน แต่คาติทำงานไม่กี่วันก็ได้เงินมาแปดร้อย บาท แต่ทว่าเขาไม่ได้กลับบ้าน แต่กลับไปกวาดใบไม้ในสวน แต่จริงๆแล้วเขากำลังรอเอลมาเลิกงาน คาติบอกว่าทางไม่ปลอดภัยอยากไปส่งเธอกลับบ้าน แต่ไม่คาดคิดเอลมากลับปฏิเสธความหวังดีของเขาทันที จริงๆแล้วฉันทำเพื่อตัวเอง ฉันกลัวที่จะอยู่คนเดียวในความมืด คุณไม่สามารถอยู่กับคนแปลกหน้าได้ แต่เราเป็นเพื่อนร่วมงานกันนะ แม้ว่าคาติจะความจำเสื่อมแล้ว แต่เทคนิคจีบสาวของเขาก็ยังไม่เบา ก็เป็นแบบนี้แหละ ทั้งคู่ต่างก็รู้ใจกันและมาถึงที่พักของเอลมาอย่างรวดเร็ว คาติไม่ได้มีท่าทีจะไปเลย กลับเตือนเอลมาว่ามีบางอย่างในดวงตา เอลมาไม่ได้รู้สึกไม่สบายแต่อย่างใด แต่คาติยืนยันว่าจะดู ได้เห็นตา เธอขโมยจูบฉันไป ขอโทษ ฉันไม่ใช่สุภาพบุรุษ ในไม่ช้าเวลาหนึ่งสัปดาห์ก็ผ่านไป คาติพาหมาตัวนั้นมาที่ห้องนายอำเภอ เขาจ่ายค่าเช่าหนึ่งเดือน ชายคนนี้อยากเรียกหมามา แต่มันไม่ง่ายเหมือนที่คิด คาติอยากขอยืมรถของเขาใช้หนึ่งคืน แต่นายอำเภอสนใจแค่เงิน ชั่วโมงละยี่สิบหยวนค่าน้ำมันต้องคิดต่างหาก คาติยินดีจ่ายเงินมัดจำล่วงหน้าห้าสิบ หยวน หมาตัวนั้นก็ถูกเขาพาไปด้วย คืนนี้เอลมาแต่งหน้าอย่างสวยงาม คาติก็ทำอาหารหรูหราไว้ ทั้งสองนั่งตรงข้ามกันใต้แสงไฟอ่อนๆ แทบไม่พูดคุยอะไรกันเลยกินถั่วลันเตาจนหมด แล้วสเต็กสองชิ้นนั้น คุณไม่ค่อยทำอาหารใช่ไหม คุณรู้ได้ยังไง แล้วคาติเปิดเครื่องเล่นแผ่นเสียง ไล่หมาออกไป ปิดประตูห้อง นั่งลงบนโซฟา ความขณะนี้เป็นของพวกเขาสองคนเท่านั้น คาติสุดท้ายก็พบความหมายของชีวิต ผักก็วันต่อวันยิ่งโตขึ้น วันนั้นเขาเปลี่ยนเป็นใส่ชุดของวงดนตรี พาวงขับร้องไปยังตู้คอนเทนเนอร์ของเขา หวังว่าพวกเขาที่มักจะเล่นเพลงแนวอารมณ์ จะเรียนรู้ดนตรีร็อกบ้าง พวกเขาคิดว่ามันไม่เลว ดังนั้นวันต่อมาคาติก็ไปหาเจ้านายโดยตรง เสนอให้วงขับร้องเปลี่ยนสไตล์ คาดไม่ถึงว่าเจ้านายไม่เพียงแต่ตอบตกลงด้วยความยินดี สัปดาห์ถัดไปในวันศุกร์เธอก็ยังขึ้นเป็นนักร้องนำอีกด้วย เมื่อเสียงดนตรีดังขึ้น ความเศร้าของทุกคนราวกับหายไป โอบกอดความสบายใจและความสุขที่ห่างหายไปนาน เคลิ้มไปกับมันและเต้นรำ ไม่มีใครแยกย้าย การแสดงเล่นไปจนถึงกลางคืนก็ยังไม่หยุด นายอำเภอก็ฟังอย่างตั้งใจอยู่ข้างๆ เมื่อเห็นคาติเดินมา เขาเตรียมยื่นมือขอค่าเข้าชม แต่ไม่คาดคิดว่าทั้งหมดนี้เป็นผลงานของคาติเอง วันนั้นขณะที่คาติกำลังทำงาน บังเอิญเงยหน้ามาเห็นแสงสว่างด้านหน้า เขาเดินเข้าไปอย่างกล้าๆเพื่อทดลองทำด้วยตัวเอง แต่หลังจากได้รับอนุญาตแล้ว เทคนิคการเชื่อมโลหะนี้ทำให้เขาได้รับการยอมรับจากเจ้านายโดยตรง และงานนี้ยังมีเงินเดือนสูงอีกด้วย คาติมาที่สำนักงานตามนัดในวันจันทร์ถัดมา อย่างไรก็ตามสิ่งที่ดียิ่งกว่าคือ หัวหน้ากล่าวว่าตัวตนของคาติไม่ใช่ปัญหา สามารถเลือกใช้ชื่อใดก็ได้ แม้แต่สัญชาติยังสามารถกรอกได้ตามใจชอบ แค่ต้องผ่านการตรวจสอบทางสังคมก็เพียงพอแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการไปเปิดบัญชีดิจิทัลที่ธนาคาร แต่ที่นี่เขากลับเจอปัญหาที่ซับซ้อน ขณะดำเนินการมีชายถือปืนปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน เขายิงกล้องวงจรปิดจนเสียหาย และต้องการถอนเงินทั้งหมดจากบัญชีที่ถูกอายัด ทั้งสองคนตกใจเป็นอย่างมากทันที เพื่อความปลอดภัยพนักงานธนาคารจึงพาเขาไปที่ตู้เซฟ และให้เงิน สองแส นสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทครบตามจำนวน แต่ชายที่ได้รับเงินแล้วก็จากไป แต่เขาล็อกคาติทั้งสองคนไว้ข้างใน ที่นี่ไม่มีเพียงแค่เก็บเสียงเท่านั้นแต่ยังไม่มีสัญญาณอีกด้วย เพื่อที่จะได้รับการช่วยเหลือ พนักงานธนาคารถอดรองเท้าส้นสูงแล้วชนท่อดับเพลิง สัญญาณเตือนภัยดังขึ้นทันที ทั้งสองถูกนำตัวไปที่สถานีตำรวจได้สำเร็จ พนักงานธนาคารให้ปากคำเสร็จก็ออกไปได้อย่างปลอดภัย แต่คาติไม่สามารถให้ข้อมูลประจำตัวได้ จึงถูกคุมขังเพื่อตรวจสอบ ขณะนี้ไม่สามารถตัดข้อสงสัยเรื่องผู้สมรู้ร่วมคิดได้ โชคดีที่เขายังมีสิทธิ์โทรศัพท์ เมื่อเอลมาทราบเรื่องของคาติ ก็รีบหาทนายความไปที่สถานีตำรวจ แม้จะมีข้อความทางกฎหมายยาวเหยียดจากทนายความ ในที่สุดคาติก็ถูกปล่อยตัว แต่รูปของเขากลับถูกติดไว้บนถนน คาติไปที่บาร์เพื่อคลายเครียด แต่คนร้ายเดินเข้ามา เขาบอกว่าตั้งแต่คาติออกมาเขาก็ติดตามมาตลอด ด้านหนึ่งก็เพื่อขอโทษ ในอีกด้านหนึ่ง เขาหวังว่าเขาจะช่วยตนเองได้บ้าง ผู้ชายคนนี้เคยเป็นนักธุรกิจ แต่เพียงหลังจากที่เขาซื้อเครื่องจักรใหม่สองเครื่อง ธนาคารกลับอ้างว่าเขาไม่รักษาสัญญาและเรียกคืนเงินกู้ ไม่เพียงแต่ซื้อเครื่องจักรของเขาในราคาต่ำ แล้วขายต่อในราคาสามเท่า บัญชีธนาคารของเขายังถูกอายัด ซึ่งทำให้เขาไม่สามารถจ่ายเงินเดือนให้กับคนงานได้ จึงจำเป็นต้องปล่อยให้คนงานทุกคนตกงาน ขณะนี้เขายังมีหนี้สินอยู่เต็มตัว ดังนั้นฉากที่เกิดขึ้นในธนาคาร จริงๆแล้วคือความจำกัดและไม่มีทางเลือก เขาแค่ต้องการแจกจ่ายเงินเดือนให้กับคนงานเท่านั้น เมื่อพูดถึงตรงนี้ดวงตาของผู้ชายเริ่มมีน้ำตาคลอ ตัวเขาเองตอนนี้กลายเป็นผู้ต้องหาที่ถูกตามจับ ทำได้เพียงวิงวอนให้คาติส่งเงินนี้ออกไปให้ได้ ทั้งสองมาถึงที่พักของผู้ชาย เขาได้ใส่เงินไว้ในหลายๆซองนานแล้ว บนซองติดชื่อพนักงานและที่อยู่บ้านไว้ คาติรับรางวัลแล้วจึงตกลงที่จะทำเรื่องนี้ แต่พอเปิดประตูออกมา ชายคนหนึ่งที่พยายามทำงานหนักเพื่อชีวิต ก็ถูกสังคมทำลายอย่างไร้ความปราณี จริงๆแล้วคาติสามารถเก็บเงินนี้ไว้เอง แต่เขากลับรักษาสัญญาส่งมอบทุกส่วนให้ถึงที่ ผักในสวนในที่สุดก็สุก วันนี้ตำรวจกลับมาหาอย่างไม่คาดคิด พวกเขาบอกว่าตัวตนของคาติได้รับการยืนยันแล้ว และเคยทำงานเป็นช่างเชื่อมโลหะมาก่อน ผ่านการติดรูปจึงติดต่อกับภรรยาของเขาได้ ตำรวจพูดชื่อภรรยาออกมา ถามคาติว่าสามารถนึกอะไรออกหรือไม่ แต่เขากลับจำอะไรไม่ได้เลย แต่สิ่งที่ทำให้ตำรวจสงสัยคือ คาติหายตัวไปนานมากขนาดนั้น ภรรยาของเขากลับไม่เคยโทรแจ้งความเลย คืนนั้นคาติจมอยู่ในความคิด ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเกลียดชังภรรยา หรือไม่อยากเผชิญกับชีวิตเก่าอีก เอลมาเมื่อรู้ข่าวก็มาหาเช่นกัน แม้ว่าจะยังไม่อยากจากผู้ชายที่เพิ่งเริ่มมีความรู้สึกดีๆคนนี้ แต่ยังคงรับหมาและพาคาติไปที่สถานีรถไฟ แล้วก็แบบนี้ คาติก้าวขึ้นรถไฟกลับบ้าน กลับถึงบ้าน ประตูบ้านเปิดกว้าง แต่เขายังเลือกกดกริ่ง จากนั้นภรรยาก็เดินออกมา สามีภรรยาที่จากกันไปนานได้เจอกันอีกครั้ง แต่ใบหน้าของภรรยากลับไม่มีความยินดีเลย ที่แท้ ก่อนที่ความจำเสื่อมคาติชอบการพนัน เขาเคยสูญเสียเงินออมทั้งหมดของบ้านไป ทั้งสองคนทะเลาะกันบ่อย และหย่ากันมาตั้งนานแล้ว ฟรี ต่อมาคาติไปทำงานที่ภาคใต้ และก็ที่หน้าสถานีนั้นเองที่เขาถูกทำร้าย ระหว่างที่คุยกันสามีใหม่ของภรรยาก็เดินเข้ามา เขาต้องการทะเลาะกับคาติ แต่เท่าที่ดูสถานการณ์ในตอนนี้ คาติเข้าใจว่าการจากไปเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด หลังโอบกอดอดีตภรรยาอย่างอบอุ่น เขาก็กลับไปยังที่ที่ยากจนมากที่เคยอยู่ ข้างหน้า เขากลับเห็นพวกนักเลงสามคนที่เจอเมื่อนานมาแล้ว พวกเขาเห็นว่าคาติยังไม่ตาย พวกเขาชักมีดเล็กๆออกมา เตรียมจัดการคาติให้จบ แต่ครั้งนี้คาติหยิบแผ่นไม้จากพื้นขึ้นมา พวกนักเลงสามคนต่อต้านแต่มองดูแล้วกลัวมาก เพราะด้านหลังของคาติเริ่มมีคนปรากฏขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกคนคือชาวบ้านที่นี่ ทุกคนไม่กลัวอีกต่อไป พร้อมที่จะขับไล่นักเลงที่อวดดีมานานให้ออกไป ในที่สุด นายอำเภอเดินเข้ามา หลังจากเหยื่อได้รับการช่วยเหลือ คาติมาถึงโรงอาหารสงเคราะห์ ในขณะที่ร้องเพลงร็อกแอนด์โรลเขาพาคนที่เขารักไปด้วย เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ชีวิตใหม่ที่สดใสและสวยงาม ชีวิตก็เป็นแค่ภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง ถึงแม้ว่าชีวิตจะยุ่งเหยิงก็ควรหาความสุขจากความทุกข์ ไม่ว่าอดีตของตัวเองจะเลวร้ายแค่ไหนก็ช่างมัน คุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ
Oh, it's frozen.